ครับพี่น้องครับเห็นปะครับปลาลูกคอกครับปลาลูกคอกนี่ก็คือลูกของปลาช่อนนะครับ อีสานเอิ้นว่าปลาคอนะครับ อันนี้ลูกมัน เพิ่นเอิ้นว่าปลาลูกคอกนะครับนะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ มาพี่แล้วมาพี่แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่ครับ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ แม่ต้องอยู่แถวนี้ครับเบิ่งครับ เต็มอยู่ครับ ลูกปลาช่อนนะครับนี่ครับ เพิ่นเอิ้นปลาลูกคอกนะครับ พู้นนะ โอ้เป็นร้อยตัวตัวเนี่ย หลายตัวครับ ครับ แม่ก็สิอยู่แถวๆนี้แหละครับ แม่มันก็ต้องอยู่แถวๆนี้ครับ เพราะว่ามันต้องเฝ้าลูกเนาะ